บัดนี้วันที่14ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่2 4 24ของข้าพเจ้าในสีโรตั้งอารยศทรย์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดรูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติลึลกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดสาธุวันที่24 ัมมัตาจักกวาเรสูงอันตราคันชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชันซาสุนันตุสักขโมคขทังสักเคกาเมเจรูเปสิคิริสิคารตเทจันตริเควิมาเนทีเประเทจักขาเมตารู้วันาคาหาเนเคหวัตุมหิเคเตกุมาจยันตุเทวชรัตทะละวิสเมยักขันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนางสาทวเมสุนันตุธรรมสวนรกาโรอายามพทันตาธรรมสวนรกาโรอายามพทันตาธรรมสวนรกาโรอายามพทันตา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นาทิเมสรนังอัญงพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชินะโซนทิเมหนตุสัพพทานาทิเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชินะโซนทิเมหนตุสัพพทานาทิเมสรนังอัญงสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชินะโซนทิเมหนตุสัพพทามหาสมัยสุตนะครับเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาสัเกสุวิหารติกะปิรวัตถุสมิงมหาวัณีมหาตาพิโุสังคีนะสัตทิงปัจจกมาเตหิพิโุสเตหิสัพเพหิวะอรหันตีหิทัสสหิจาวโลกะทาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหหติภคะวันตังทัศนายภปิขุสังคัญจะอตโคจตุนังสุทธาวาสกายการังเทวานังเอตเถระหสีอธังโขภะควัตสกเกสุวิหารติกปิราวัตุสมิงมหาวันิมหัตตาภิกขุสังเคนะสัตทิปจักกับมาเตหิภิขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหหติภะควันตังทัศนายยปิขุสังคัญจายานุนามยัมปีเยนะภะควา เตนุปสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภราวปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปาสาเลยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยัสเอวามววสุทาวาเสสุเเวสุอันตารหิตาภควโตปุระโตปะตุระหังโสอัตโขตาเทวตาภควาตงอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทถังโสเอกมันตังทิ ทีตาโขเอกาเทวตาภควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงคิเทวกายามสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธรรมะสัมยังทักขิเตาเยวะอปราชิตับสังคันเตีย อัตกโกอปาราเทวตาพระกันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตารัพระคโวสมาทาหังสูงจิตตังอัตโนโอุชุกังมะกังสุสารธีวเนตานิฆะเหตวาอินทิยานิรักขันติปันติทตาปันติทาตาติอัตกโกอปาราเทวตาพระกันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชวตวะขีรังเชวตวะปรีขังอินทขีรังโอหัจ,จมณนะเนชาเตจารันติดสุดทธาวิมาราจขุดมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอ,อป,ปราเจวตาภควโตวสันติเจอิมังคาถังอภาสีเยเกจีพุทธังสรนังคาตาเสนะเตามิสันติอป,ปาญภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปร,ริปุเรสันติติอัตโขอภควาภิกขุอามันเตสีเยพุเยนะสพิกขเวสัททัาสาสุโลกธา,าสุ เทวตาสันนิปติตาโหติอตตาคตังทัศนายภิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตามัทานังอลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตาปอรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตตารหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตาปอรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติ เซยทาปีไมหังเอตอรหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธาสาธุกรรมะนะสิกโรถาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขูภะควาโตปัจจโสสูงภะควาเตทะเอตตะทะโวจะ สีโลกามะนุตกัสสามิยัตถากุม,มายตัสทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพารงปรหิตตาสมาหิตตาปุถูสีหาวาสันลีนาโลมะหังสาธิสัมพุโนโอทัตโอทัอาตามณะาสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสะเต ยตวาวะเนกาปิละวัเวตโตัวอมันตยิสัทธาสาวเกีสาเสนราเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตจะอัตตปมะกรุมสุตวาพุทธสัตสาสนาเตสัมปาตุระหุญานังอมนุสานะทัศนังอเปเกสัตตามัทขุงสหัสสังอัฏาสัตตริงสัตังเอเกสหัสสานัง อนมนุสานามัทธสูงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภะภูก,กาอภุงตัจะสัพ,พังอภิญญายาววคิตวานัจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนรัเทเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเยวหังกิตยิสัมมิขิราหีอนุภุคโสสัตตาสาหัสสาวะยขากุมากาปิระวัทวะอิทิมันโตชุติมัโตว,วันนาวันโตยัสาสีโนโมนทัม,มานาอภิกามุงภิกขุนางซิม,มิติวนางชะสหัสสาเะีมัก วัยตาญาขานนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสินโมุธานาอภิกรรมุงพิ่ขุนังสมิติงวนางอิเจเตโสหัสาสาหัสายขานนันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสินโมุธานาอภิกรรมุงพิ่ขุนังสมิติงวนาง เวสามิตาปจัจสตายขานันตวันนิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยศาสินโนมุทามนาอภิกรรมุพิคูนางสมิติงวันนางกุมพิโรราชคะหิโกเวปุลรษานิเวสานางพินโยนางสัตตาสาหัสสังยขานำปุปปายิรูปาสติกุมพิโรราชคะหิโกโสปาคะสมิติงวันนางปุริมันจัดที่สังราชาทัตารโสปะษาสติคันทพานางอธิปติมหาราชายศสสิโส ปุณฑปิตาสาพระหาโวอินทนามามหาภารายอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีนโมทัมานาอภิกรรมูพิขูนังสมิติงวนาทักขีนางจ่าทีสังราชาวิรุณโหตสาวปัสาสติกุมกันทานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุณฑปิตาสาพระหาโวอินทนามามหาภารายอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีนโมทัมานาอภิกรรมูพิขูนังสมิติงวนา ปัจฉิมันจัตที่สังราชวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะภะหาโวอินทนานามามหาภารายที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสษ์สิโนโมทัมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวันังอุตรจัตที่สังราชกุเวโรตัดภัษาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสะภะหาโวอินทนานามามหาภารายที่มันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสษ์สิโนโมทัมานาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวันัง ปุริมาทิสังทตระโททัขเนนะวิรุหะโกปชิเมนะวิรุปรโคกูเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาททัพละมานาอัทังสุงวนเนกาปีลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจานิกาสัทธามายากุเกนเวเกนวิภูจะวิสุโตสหสัสจรัโนโกามาเศโถจักินุมันทุนิมันทุจับปนาทูโอปมัมยโยจเทวสุโตจะมาตาริจิตาเสโน จากคันทัโพนโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจาิโคเจวติมพรุสุริยัตวัชชาเอเตจันเยจาราชาโนคันทภพาสหราชูพิโมทามานาอภิกตกามงพิขูนางสมิติวนางอาชาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชะกากัมพรสตราอาคูปยาคาสหพยาภิ ยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวณุมหานโคโสปาคานสมิติงวานางเยนาคาราเชสหัสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธาจักขูสเวหาสยาเตวนมัชชาปตาจิตราสุปนาอิติเตศนามังอภยันตธานาคราชานมาศีสุปันณโตเขมมะมากาสิพุทโทันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสรนารณักมกังสุพุทัง ชิตาวชัชเรหัสเทนะสมุทิทางอสูราสีตาภาตาโรวาสาวา,าเตเสเตอิทิมโตยะสาีนโนกรารกัญชามหาพิสมาอสูราธานาเวขสา,าเวปจิตติสุจิติจปะปหาราโทมุนาุุจิสหัสตันจะพรริปุตตานังสเพเวโรจะนามกาสันในหิตาวาพรลิงเสนางราหุพัฒมุปา้ามุง สมโยธานิพัทธันเตภิขูนางสมิติงว่านางอาปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายัตตาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายาสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัาเสเตทัศตากายาสเเนานันตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุภิขูนางสมิติงว่านาง เวทูจเทวสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทศูนปานิสาเทวจันทมาคูปาริขิตาสุริยสูปานิสาเทวสุริยมาคูปาริขิตปุรคิตานักขานิปุรคิตวาอาคูมันทะพระลาหกาสวัสูนางวาสโวเศโธสโกปาคาปูรินทัทโทัศเตเตทศธากายาสพีนันตววนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนมุทมานาพิกามุพิกูนังสมิติงวานางอัทะคูสหภูเทวชาลามคิสิขาริวาต อาริธถกาเจ้าโรชาจ้าอมมาปุภานิภาสิโนวัดุนาสหาธรรม,มาจะอัจจุตตาจะอาเนชากาสูเลยะลุจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนอเัเซถเาเสตทะสัตถากายาสาเพนานานันตวันน้โนอิทิมันโตชุติมัโตว,วันโตวันโตยัสาสิโนโมทามานาอภิกามุภีโกนังสมิติงวนานังสมนามาหาสมานามานุสสามานุสสุตตมาขิาาทาปะทูสิกาอาคูอาคูมนโนปัทูสิกาอาธาคูหาโยเทวาเจ จาาโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสสิโนทัศเตทัศถากายาสเพนนานันเถาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามนาพิกามุงพิกูนางเมิติงมนางสุกกากะรุมหาอารุณาอาคูเวคัณนาสาสหโอทาตะไครหาปัโมขาอาคูเทวาวิจจคนาสทามตาหารัคชามิสกาจายัสสสิโนทนายังอาคาปัชโนโยทิสาภะ อภิว anyway ัสติทัศเตทัสัทธากายาสเพนนานันตวานิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตยะสัสีโนมทัพมนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยะสสีโนลมพิตกาลามเสฐาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาทาคูปารณิมิตาทัศเตทัสัทธากายาสเพนานันตวานิโนอิทิมันโตชุติมัโตวันนาวันโตยะสัสีโนมทัมนาอภิกรรมุงพิกุณังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสพนนินันตแต่วันนิโนนามันว่าเย,ยนะอาคันจุงเย,ยจังเย,ยสทัทธิสาสหาปะปวุทธชาติมะขคีรังโอคตินนะมะนะมะนาสวางังทักเขโมคะตอรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรม,มาปาระมะโตจัปปุตาอิทิมโตสหาสานังกุมาโกกมาโรติโสจะโสปาคาสัสมิติงวะนัง สังสัพพมโรโการังมหาพรมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิฏมากายโยยัสสิโสทเศธาอิสราอาคูปเจกาวัตสาวติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสัรมเกมารเสนาอภิกามิปัสกันหัสสะมันที่ยังเอถาคันหาถาพันทะทาราเคนพันธมัถุโวสมันตาปาริวาเรถามาโวมุจิถาโกจินังอิตตตถามหาเสนโกันหัเสนัง อเปสยิปานินาตารามาหัจจะสุรสรางกตวานะเพรระวังยะถาปาวุสโกเมโคทนายันโตวสวิชุกกโกะตทาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอาศยังวเสตันจาัพังอภิญญาวะวะกิตวานะจักคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวกกสาสเสนรเตมาราเสนอภิกันตาเตวิชานาถาภิฆวเตจาอาตับมะการุมสุตวะพุทธศาสาสานังวีตาราเคหิ ปากามุงเนสังโลมัมปีอิชยุงสเพ,พวิชิตาสังคามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติสาธุ